ครับชาวเน็ตครับ วันนี้ผานคัดหางไถ มันพังจะต้องเปลี่ยนลูกปืนอัตระบี ดูนะครับหางไถตัวนี้เป็นเคล็ดลับมากเลย ถ้าเราไม่มีตัวคัดหางเนี่ยมันจะทำให้ รถไถนี่วิ่งแกว่งไปแกว่งมา ทำไม่ได้โดยวิชาช่างของ คนทำนี่ก็คือคุณตะเปียก ผมก็นั่งอยู่ก็เห็นแกทำ แกก็ค้นหาเครื่องมือมา เพื่อที่จะไปเปลี่ยนผานคัดท้ายของรถไถนา เดินตาม ของรถธรรมดา130แรง เสียแกก็ทำเองแกไม่เคยไปจ้างใครเลยครับ ดูนะครับคุณตาเปียกแกเป็นคนเก่งมาก ดูเครื่องมือแกหาเอาตามอัธยาศัย ครับนี่ครับผานที่เขาถอดออก มันพังครับเนี่ย ตัวนี้แหละที่ว่าลูกปืนตรงนี้มันแตกมันพังหมดเลยครับ แล้วแกก็หาวิธีมาทำจนได้ ครับ วิธีทำของแกก็ง่ายๆผานไถมันหลุดลูกปืนมันแตก ดูครับนี่ตัวลูกปืนมันเป็นอย่างนี้ มีบูท แล้วก็มีน็อต แล้วก็มีตัวครอบลูกปืน แล้วแกก็ซื้อหาเก็บ มาตามที่แกต้องการคือตัวนี้ครับนี่คือลูกปืนตัวบังคับมัน ซื้อมาใหม่ตัวเท่าไหร่ฮิตาเปียก ตัวหนึ่งราคาประมาณ ตัวละเท่าไหร่ 6,000 บาทใช่ไหมตัวแค่นี้
รัก
ไม่แพงตัวละ100 กว่าบาท ครับนี่คือวิธีเปลี่ยนของแกครับ ดูนะครับแกจะเริ่มถอดละ นี่ คุณตาเปียกแกเก่งมากเลยนั่นเห็นไหมเอามาล้างน้ำก่อน เอามาล้างน้ำมันก่อน ครับ นี่ล้างบูทของมันก่อนนี่บูทตัวนี้สำคัญมาก ติดจระบี ช่างอ้อนก็เลยมาช่วยดูเฉยๆไม่ใช่คิดซ่อมอะไรหรอกแกทำของแกเอง ถ้าจ้างช่างเขาก็เอาประมาณ500 ถึง 600 บาทครับ แกทำเอง พอล้างเสร็จเดี๋ยวแกก็ใส่ครับ นี่แหละตัวนี้เขาเรียกอะไรมันตะเปียก บูทใช่ไหม
บูท
บูทกันโยกเนาะ
ลูกปืน
บูทลูกปืน ครับ ดูวิธีทำแกก็จะล้างก่อน ทำความสะอาดก่อน คนล้างก็ไม่มา แกก็เลยทำเอง ครับ อันนี้ผมถ่ายให้ดูพอเป็นคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จ ผมจะมาถ่ายอีกครั้งหนึ่ง ครับ ดูนะครับ การล้างบูทล้างลูกปืนตัวที่ซื้อมาเปลี่ยนคือตัวนี้นี่ ราคาก็ยายเอวเอาหมดครับ ตีเป็น 6,000 บาทก็เอาหมด แต่ไปซื้อ100เดียวมาให้ครับ ครับ ขอบคุณครับ ชาวเน็ตครับสวัสดีครับ
ทรงซามูไรญี่